นี่เป็นภาพของเมล็ดต้นพระเจ้าห้าพระองค์ที่นางจันเพ็ญแสนพาชาวบ้านนาอีสานตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราได้พาครอบครัวไปเก็บมาจากป่าและทำการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดโดยต้นพระเจ้าห้าพระองค์ถือได้ว่าเป็นต้นไม้ที่หายากและขยายพันธุ์ในป่าได้น้อยเพราะเนื้อภายในเปลือกของเมล็ดพระเจ้าห้าพระองค์เป็นของอร่อยสำหรับเจ้ากระรอกน้อยที่ชอบแทะชอบกัดจนเมล็ดเกิดความเสียหายจนไม่สามารถงอกได้จึงทำให้การขยายพันธุ์เองตามธรรมชาติในป่าของต้นพระเจ้าห้าพระองค์จึงมีค่อนข้างน้อยโดยผลสดของต้นพระเจ้าห้าพระองค์จะมีรูปทรงกลมสีเขียวเมื่อผลแก่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองจนเป็นสีน้ำตาลเข้มมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรผลจะแข็งๆมีลักษณะห้าภูแต่ละภูก็จะมีรอยห้ารอยคล้ายกับรูปของพระห้าองค์เรียงรอบผลและภายในเปลือกก็จะมีเนื้อที่สามารถกินได้โดยมีความเชื่อกันว่าทั้งใบดอกและผลของต้นพระเจ้าห้าพระองค์ถูกนำไปใช้ในพิธีกรรมต่างๆและเชื่อว่าต้นพระเจ้าห้าพระองค์มีเทพเทวาสถิตอยู่เพื่อคอยปกปักรักษาให้ทั้งคนและสัตว์ไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันเมื่อปลูกไว้ในบ้านก็จะทำให้บ้านเรือนอยู่เย็นเป็นสุขคนในบ้านเรือนนั้นรักใคร่กันไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง ความรักมั่นคงและคิดสิ่งใดก็จะสมปรารถนาต้นพระเจ้าห้าพระองค์จึงถือได้ว่าเป็นไม้โบราณหายากซึ่งจะเจอต้นที่มีขนาดใหญ่มากในป่าทึบลำต้นสูงใหญ่มีอายุหลายร้อยปีโดยนางจันเพ็ญได้กล่าวว่าตนและครอบครัวก็จะเข้าไปเก็บเอาเมล็ดของต้นพระเจ้าห้าพระองค์มาจากป่าทึบซึ่งต้นที่ไปเก็บเมล็ดในป่าเป็นต้นขนาดใหญ่มากอายุนับร้อยกว่าปีขึ้นแล้วขนาดต้น สิบถึงสิบห้า คนโอบและตนก็นำเมล็ดมาเพาะขยายพันธุ์ส่วนหนึ่งก็นำไปปลูกในสวนประมาณห้าร้อยกว่าต้นในพื้นที่สิบไร่โดยปลูกแซมไว้กับไม้ป่าชนิดอื่นๆโดยปลูกไว้ได้ประมาณสิบกว่าปีแล้วและส่วนหนึ่งก็ทำการเพาะต้นพันธุ์จำหน่ายโดยการเพาะต้นพันธุ์ใช้เวลาประมาณสามเดือนสังเกตลำต้นและรากแข็งแรงก็สามารถที่จะนำไปปลูกลงดินได้แล้วโดยต้นพันธุ์ของต้นพระเจ้าห้าพระองค์นี้ตนก็จะขายในราคาต้นละห้าบาทและหากเป็นต้นที่มีความสูงเป็นเมตรก็จะขายในราคาต้นละสิบบาทครับ
เพิ่นซื้อว่าหยัง
อ๋อนี่พระเจ้าหาพระองค์ค่ะ
อืมซื้อ
เป็นไม้ป่าที่กำลังจะสูญพันธุ์ถึงหาหาเบิ่งยากซุมื้อนี่ค่ะ
โอ้ซื้อนี่เล่นบ่ครับ
ค่ะซื้อนี่เลยค่ะ
อืมพระเจ้าหาพระองค์ว่าติ
ค่ะ พระเจ้าหาพระองค์
ครับครับเป็นเป็นหยังครับเพิ่นยังได้ซื้อนี่ครับมันต้องมีความโดดเด่นของเพิ่นเด้
กะลูกนึงนี่จะมีอยู่หาหาตาค่ะ บางคนเป็นคนโบราณแต่ก่อนเพิ่นเอาไปขัดขัดแล้วเพิ่นก็ไปปลุกเสกเป็นของขลัง
อ๋อ
ไว้น้ำรดน้ำเลี้ยน้ำขึ้นหิ่งพระหิ่งหยังค่ะ มันจะมีอยู่หาตาหาเสียนค่ะ
อ๋อตามความเชื่อของของคนโบราณโบราณ
ค่ะพ้นเสือค่ะ ก็เลยได้เอิ้นหาพระองค์เพราะปกติไม่ ทุกอันที่เม็ดหนึ่งสิมีเบี้ยหนึ่งค่ะอันนี้มีหาค่ะ จะมีอยู่หาตาค่ะ
อ๋อ มีหาตา
ค่ะ
หาตานี่เราเราเพียงได้เม็ดเม็ดหนึ่งในหาตานี่เอามาเพาะได้หลายปานใดครับ
ก็ถ้ามันเขินทุกเม็ดก็ได้หาเม็ดอะค่ะได้หาเบี้ยนะคะหน่วยเนี่ย
อืม โอ้ก็บ่บ่คือไม้ป่าอื่น
ทุกทุกลูกค่ะทุกลูกจะมีหาตาหมดค่ะ บ่ว่าลูกน้อยลูกใหญ่ก็มีแค่หาตาแล้วก็มีหาเมล็ดในหั่นนะคะ
อืม ก็เป็นคุณลักษณะเออเป็นลักษณะสมบัติคุณสมบัติพิเศษของเขาเลย
ค่ะ
อ๋อครับครับปลูกโดนปานใดครับจังสินี่ได้เม็ดได้หยังเนี่ย
ถ้าได้เม็ดนี่ก็เป็นสิบปีขึ้นไปพุ่นละค่ะ
สิบปีจังสิได้เม็ด
ค่ะ
โอ้ครับ
ต้นต้นพันธุ์ที่ไปเก็บมานี่คนโอบประมาณสิบกว่าคนสิบห้าคนจังสิ จังสิรอบค่ะเพราะว่ามันต้นใหญ่เป็นเป็นแม่พันธุ์ใหม่ที่ใหญ่ออกสะพรึง แปลกต่างก็ไม้ทั่วไปค่ะ
โอ้อันนี้อันนี้อยู่ในสวนเขาก็มีบ่ครับนี่ตัวนี้ไงนี่
ค่ะต้นใหญ่พันธุ์มีค่ะเพราะว่าเพิ่งเอามาปลูก
อ๋อปลูกไว้โดนมาได้แล้วครับอยู่สวน
ค่ะ ปลูกได้สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีเอาสิบปีแสดงว่าได้เม็ดแล้ว
ยังค่ะยัง
โอ้ย <laughs> ยังไง
ที่ไปเก็บเม็ดนี่โอ้ยคือซีเมนต์ชั่วลูกชั่วหลานพุ่นละค่ะเพราะว่าบ่รู้ว่ามันเกิดมาแต่สมัยใดค่ะ
อ๋อไปเก็บน้ำปลา
ค่ะอย่ามันสูญพันธุ์ก็เลยเอามาเพาะไว้ให้พี่น้องได้ปลูกค่ะ
เอาลองเพาะเบิ่ง อ๋อครับแต่เขาปลูกไว้อยู่สวนนี่จักต้นครับ
ปลูกไว้ห้าร้อยกว่าต้นแล้วค่ะ
ห้าร้อยกว่าต้นแล้ว
ค่ะ
ป้าถาด
แต่ว่าปลูกในที่สิบกว่าไร่แล้วค่ะเพราะว่าปลูกหลายชนิดอะค่ะ
ครับ หลายชนิดในที่สิบกว่าไร่
ค่ะค่ะ
นะครับก็คือนี่ก็ร่วมไปถึง ต้นพระเจ้าหาพระองค์น้ำ
ค่ะ
ครับครับดูแลยากปะครับเพราะว่า
บ่ค่ะ
เป็นไม้โบราณไหม
กับปลูกทั่วไปเหมือนปลูกยางนาตะเคียนนะคะ
ครับครับ
เป็นไม้ปลูกง่ายค่ะปลูกคือกันก็ไม้ไม้ป่านี่สิบ่มีชนิดที่ปลูกยากค่ะไม่ได้ไม้ปลูกง่ายๆค่ะ
อืมแล้วการเพาะก็คือการเพาะแต่ว่าเพิ่นมีหาตาสิบ่เพาะยากก็มูอยู่ติเพิ่นสิออกมาจังได
กับมัน อันบ่ค่ะ ก็เพียงแต่เก็บมาแล้วก็มาล้างแล้วก็พึ่งให้ถึกแดดให้มันแดดกำๆก็ไปลงแปลงค่ะ
แล้วเฮ็ดจังไดสิแยกหน่วยเพิ่นได้แยกเม็ดเพิ่นได้
บ่ได้แยกค่ะเพราะว่าหน่วยหน่วยหนึ่งจะมีอยู่ห้าตาค่ะก็วางไปทางนี้เลยค่ะ
สิมี แล้วเขาสิออกมาหาต้นนี่
ค่ะแม่นค่ะ
อ๋อแล้วยามแยกก็จังค่อยแยกเอา
ค่ะแม่นเวลามันงอกขึ้นมาก็จังแยกแยกต้นออกค่ะ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นเกิดหาต้นอยู่ในเม็ดเดียวอยู่
ค่ะ
ไอ้ใกล้ๆส่งพุ่มส่งไอ้อ้อมขึ้นมา
กับต้นไผ่ต้นมันคือกันค่ะมันก็เออค่ะ
อ๋อต้นไผ่ต้นมัน แต่ว่าเขาก็ไปแยกเอาใช้ใช้
ค่ะเขาก็แยกออกมาจิ้มใส่ถุงค่ะ
ใช้ใช้มีดเองตัดตัดออกถึงไหนฮะ
ก็บ่ค่ะก็ถอนใช้วิธีถอนออกมาจิ้มไม้เลยค่ะ
อ๋อเขาเขาจะรุดจากจากจาก
หลุดหลุดจากหน่วยของมันเองค่ะ
อ๋อรุดจากหน่วย
อืม
อ๋อครับแต่เขาก็มัดไอ้เพาะ
ค่ะ
เพาะอยู่ไอ้ถุงดำ
ค่ะแม่นค่ะ
อ๋อครับครับใช้เวลาโดนอะไรถืออยู่นี่ฮะไอ้ใช้เวลาโดนอะไรฮะเพาะนี่
ก็ประมาณอาทิตย์กว่าอันนี้ได้สองเดือนสามเดือนแล้วค่ะ
ต้น สองสามเดือน
สามเดือนแล้วค่ะ
จังจังโดนอะไรจังที่หมอเอาไปปลูกครับ
อันถ้าซ้ำนี่ก็ปลูกได้แล้วค่ะเพราะว่าลำต้นเขาแข็งแล้ว
อืม อ๋อลำต้นแข็งแล้วสังเกตว่าลำต้นเขาแข็งแรงโยงโยงไปโยงมากกับกับว่าอุ่นว่าอย่างแสดงว่ารากเขายืดดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะรากเขาจนทะลุถุงแล้วค่ะปลูกได้เลยค่ะ
อืมสังเกตมองนี่
ค่ะ
ครับครับครับโอ้ว่าธรรมดาว่าธรรมดามีมีปัญหาป่ะครับปลูกมาสิบกว่าปีนี่ฮะ
ก็บ่มีค่ะ
ครับ
เพราะว่าปลูกไม้ป่ามัน ตามที่ปลูกไว้ก็บ่ค่อยมีปัญหาหยังค่ะ
ครับครับอ๋อพี่ก็พี่น้องสนใจแล้วครับ สนใจอยากที่
ถ้าพี่น้องสนใจก็
เห็นอยากที่ศึกษาเรียนรู้หรือว่าอยากจะเอาไปปลูกลองเบิ่งเพราะว่าซื้อซื้อค่อนข้างเป็นมงคล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หากพี่น้องอยากไปปลูกก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าบาทค่ะ ตัวนี้จะ พิเศษแพงกว่าหน่อยนึงเพราะว่าไม้มันเป็นไม้ที่หายากค่ะ
อืม อันนี้แพงเลยเด้นี่ห้าบาทนี่เห็นบ่
ค่ะ <laughs> ถือว่าแพงแล้วค่ะห้าบาท
อ๋อครับ อ๋อต้นละห้าบาท
แต่ใหญ่ขึ้นมาฮอดเป็นเม็ดก็สิบบาทคือกันทั่วไปแหละค่ะ
อ๋อ ครับครับก็คือไอ้ไอ้หากส่วนสูงของของของต้นต้นกล้านี่เป็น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 เมตร
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็ที่ต้นละสิบบาท
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าซ้ำนี่ยังบ่ฮอดเมตรหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนนี่ก็ห้าบาท
ค่ะส่ำนี้ก็ราคาห้าบาทค่ะ ค่ะ
อ๋อครับครับครับเป็นได้รับการตอบรับดีบ่ครับสำหรับต้นพระเจ้าห้าพระองค์นี่ครับ
ก็ตอบรับดีค่ะ พี่น้องสนใจปลูกกันหลายอยู่ค่ะ
อืม
ก็บางกำลังงอกเดี๋ยวนี้เริ่มต้นกำลังงอกค่ะอาจอีกสองสามเดือนก็
ครับ
สามารถเข้ามาเอาได้ค่ะ
ครับพ่อพ่อไปไหนไปไหนแล้วครับตอนนี้อยู่ในสวนเนี่ยฮะ
ก็หลายคนก็เดี๋ยวนี้กำลังเกิดก็จะเป็นหมื่นอยู่แล้วค่ะ
เป็นหมื่นต้นจองไว้อ้าวโถบนบนเขาจองไว้แน่แล้วตีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีแน่อยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นไม้ที่แปลกหายาก ซึ่งทั้งประเทศมีอยู่แถบนี้แหละค่ะ
อ๋อครับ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 เอาถ้าพี่น้องสนใจอยากอยากมาเบิ่งอยากศึกษาเรียนรู้หรือว่าอยากสั่งไปปลูกอยู่ในพื้นที่ของเจ้าของนี่ครับ
ค่ะ
ติดติดต่อจังใดเบอร์ใดอยู่บ้านใดตำบลใดครับ
หากพี่น้องสนใจพระเจ้าหาพระองค์กะ มาติดต่อทางบ้านนี้ได้เด้อค่ะกะบ้านนาอีสานตำบลตะกะดานอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะสวนกะจันเพ็ญพันธุ์ใหม่ค่ะ
ครับ
เบอร์โทรกะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สาม สอง เก้า หก แปด สี่ค่ะ สามารถโทรมาปรึกษาได้ค่ะ
ครับ
หรือจะให้ไปปลูกให้กะโทรมาติดต่อได้ค่ะปรึกษาได้ทุกเรื่องค่ะ
ครับเริ่มต้นที่ต้นละห้าบาทเนาะ
ค่ะเริ่มต้นที่ห้าบาทค่ะ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ